ครับ สวัสดีครับ นี่คือแปลงกาแฟ ปลูกในป่า ในพื้นที่ บ้านล่มฟ้าผามน ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ฮะ คือสภาพ ป่ายังสมบูรณ์ฮะ พืชตัวนี้ก็จะอยู่ร่วมกับป่าได้ นะฮะ ก็มีน้ำห้วยเล็กๆ คิดว่าต่อไป เขามีรายได้ ก็คงจะมี จิตศรัทธาที่จะ มาสร้างฝายชะลอน้ำเนาะ แล้วก็สร้างป่าเพิ่ม สิ่งที่ วัตถุประสงค์ของวิสาหกิจชุมชนบ้านฟาง ก็คือ จะสนับสนุน ในเรื่องสร้างรายได้ก่อน จะตามด้วยฝายนะฮะ จะตามด้วยการสร้างฝาย จะตามด้วยการปลูกป่า นะฮะ ก็คือสภาพน้ำห้วย ช่วงนี้มีแล้วหน้าแล้งมันหยุด ก็จะพยายามจะทำ ให้มัน แหล่งซับน้ำนะฮะ จะได้เยอะขึ้นเนาะ กาแฟพวกท่านก็จะได้บริโภคในรสชาติที่อร่อย พร้อมรักษาป่าไปในตัว ก็เป็นโอกาสดีนะฮะที่กลุ่มเก่าพวกเรา ค้ากันตั้งแต่หนุ่มๆยันแก่ เดี๋ยวนี้แก่มารวมเรากัน พอดี เรามาเที่ยวที่วังเวียงนะครับ ก็ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ผมไม่ได้ทำเรื่องไม้ผล ไม่ไม่ได้ค้าเรื่อง ลำไยทุเรียนมังคุด แต่มาเรียนรู้เรื่องกาแฟที่ผาตั้งที่บ้านฟางฟาร์มสเตย์เนาะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ทดสอบ พวกพวกเราว่ากาแฟที่ผมเอามาเนี่ย รสชาติที่โดนใจอ่ะ ตัวไหน แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ซื้อที่ประเทศลาวนะครับ สายพันธุ์ที่ผมอยากแนะนำของบ้านฟางก็คือ บ้านฟางจะมีอยู่สองสายพันธุ์ เพราะว่า เพราะว่ามันจะเป็นของสายพันธุ์เกอิชานะฮะ ที่พื้นที่เราปลูกเนี่ยเราไม่ได้ปลูกของส่วนตัวนะฮะก็มีนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรบนดอยเนี่ย เขาได้ปลูกพันธุ์ดีๆนะฮะถ้าเกิดว่า รายใหม่มาปลูกพันธุ์เก่าพวกคาติมอร์หรือไอ้อย่างเงี้ยเราจะตามไม่ทันนะฮะในกลุ่มดอยช้างที่เขาผลิตกันเป็นจริงเป็นจังเนาะ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ย เราก็จะมีพันธุ์หนึ่งนะฮะ อันดับแรกที่แนะนำมีคาติมอร์ทั่วไปเหมือนกันแต่วิธีคั่วเอามาชงดริปก็จะแตกต่างเนาะ อีกตัวหนึ่งก็คือกาแฟพันธุ์แมนเฮอริง จากประเทศอินโดนีเซียนะฮะ อีกตัว แมนเทอริงเนี่ยพวกผมไปหอบหิ้วมาจากประเทศไต้หวันนะฮะ ใหม่ๆก็คิดว่าเป็นแมนดารินแต่ว่าเพี้ยนนะฮะแล้วก็มามา search ดูว่าพันธุ์จริงๆแล้วรสชาติของกาแฟก็จะแตกต่างไป อีกตัวหนึ่งได้มาจากมณีพฤกษ์นะก็คือสายพันธุ์เกอิชา แต่พอดีด้วยความโชคดีของ วิสาหกิจชุมชนบ้านฟางก็จะได้ บอนเซนโดในกลุ่มของเกอิชาที่ยอดจะเป็นสีทองนะฮะ ก็ มีให้ชิมนะฮะไม่ปริมาณไม่มากถ้าต้องการจะชิมรสชาติกาแฟพวกนี้ให้มาต้นฤดูก็คือประมาณเดือน มกรานะฮะเพราะว่าปลูกน้อยแต่ว่าภายในสามปีข้างหน้าจะเยอะขึ้นนะฮะ คำว่ากาแฟบอนเซนโด สายพันธุ์เกอิชานะฮะก็จะ มาให้พวกเราได้ชิม ส่วนวันนี้ ก็ถือว่าเราได้รับเกียรติจาก ท่านสรรพสามิตอำเภอเชียงของเนาะ อุตส่าห์มาดริปให้นะฮะ ฝีมือดริปท่านไม่ธรรมดานะฮะเนี่ยมืออาชีพ ก็สรุปใครอยากจะกินสายพันธุ์กาแฟสายพันธุ์ที่ แตกต่างแล้วก็วิธีการคั่ว ก็จะแตกต่างไปจากใช้เครื่องนะครับก็ในส่วนหนึ่งก็ ถือว่าเราได้มาต่อยอด เกษตรกรเพื่อเกษตรกรด้วยกันครับ